สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า Reebok นะครับ รุ่น Lite สามจุดศูนย์ นะครับผม ครับพื้นก็ค่อนข้างจะหนานะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างแข็งนะครับผม ตัวรองเท้าจะมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ตามสไตล์ของ Reebok นะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆนะครับ ก็คือจะเห็นว่าลองดัดดูเนี่ยจะมีความแข็ง รองเท้า Reebok รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าเชิงอเนกประสงค์นะครับ ใส่เดินก็ได้นะครับ ใส่วิ่งก็ได้นะครับ ใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับ แต่สำหรับการวิ่งจริงจังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ สำหรับออกกำลังกายแบบเบาๆทั่วไปนะครับ พื้นก็จะเป็นสีขาวล้วนนะครับ ตัวรองเท้านะครับจะมีแนวอาร์คนะครับ เพื่อรองรับกับฝ่าเท้าของเรานะครับ ซึ่งมีความโค้งนะครับทำให้มีความกระชับมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าจากจีนนะครับ อันนี้ผมจะทำการทดลองใส่ให้ดูนะครับ ตัวรองเท้าไม่นุ่มนะครับ แต่จะมีความแข็งประมาณปานกลางนะครับ ไม่นุ่มไม่แข็งเกินไปนะครับ ครับก็ผมก็ขอจบการแกะกล่องรองเท้า Reebok นะครับ แล้วการรีวิวเบื้องต้นนะครับ เท่านี้นะครับ